สวัสดีครับ ผมตั้มจาก CarInner ครับ วันนี้ผมนำรถปิกอัพนะครับ เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษ Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับ รถยนต์รุ่นนี้เรียกว่าเป็นรุ่นที่เอาใจวัยรุ่นมาก ๆ หรือว่าเป็นรุ่นที่วัยรุ่นสร้างตัวต้องดูครับ เพราะว่ามีการตกแต่งในสไตล์สปอร์ตมารอบคัน เอาใจวัยรุ่นนะครับ สิงห์ปิกอัพยุคนี้จริง ๆ ครับ Toyota Hilux Revo เข้ามาทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ หรือว่า 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือรุ่น Smart Cab หรือว่าแบบแคปเปิดได้ครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือในรุ่น Double Cab หรือว่า 4 ประตูนั่นเองครับ ทั้ง 2 รุ่นก็จะมีราคาแตกต่างกันนะครับ ถ้าทุนน้อยหน่อยหรือว่าไม่ชอบในรูปแบบแบบ 4 ประตู Double Cab ก็จะไปเล่นในรุ่น Smart Cab หรือว่าแบบแคปเปิดได้ได้ครับ นอกจากนี้ผมจะนำรถยนต์ปิกอัพรุ่นนี้ไปทำการทดสอบสมรรถนะนะครับ เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ที่ให้กำลังสูงถึง 150 แรงม้า แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 400 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ มาดูในเรื่องของผลทดสอบอัตราเร่งนะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการติดตั้งกล่องเพิ่มแรงม้าเข้ามา โดยกล่องใบนี้ก็จะให้กำลังแรงม้าเพิ่มขึ้นอีก 18 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดเพิ่มขึ้นอีก 25 นิวตันเมตรด้วยกันครับ เรียกได้ว่านะครับเมื่อกล่องทำงานหรือว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดทำให้ได้แรงม้ามากถึง 168 แรงม้า และก็ยังมีแรงบิดสูงถึง 425 นิวตันเมตรด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูผลทดสอบนะครับ รวมทั้งรีวิวเจาะลึกรายละเอียดต่างๆ ในรถปิกอัพรุ่นนี้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เรามาดูราคา เดี๋ยวผมจะไล่ราคาตั้งแต่รุ่น Smart Cab หรือว่ารุ่นเริ่มต้นในรุ่น Z Edition ให้ได้ทราบกันนะครับว่าเริ่มต้นในราคาเท่าไหร่สำหรับ Toyota Hilux Revo ในรุ่น Z Edition หรือว่ารุ่น Smart Cab รุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดานะครับหรือว่า 2.4 NT MT เกียร์ธรรมดานะครับตั้งราคาไว้ 612,000 บาทครับ และก็ถัดขึ้นไปนะครับเป็นรุ่น 2.4 Entry เกียร์อัตโนมัติราคา 662,000 บาทครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น 2.4 Mid เกียร์ธรรมดานะครับตั้งราคาไว้ 686,000 บาทครับ และในรุ่นท็อปสุดของรุ่น Smart Cab นะครับ 2.4 Mid เกียร์อัตโนมัติตั้งราคาไว้ 736,000 บาทครับ ส่วนในรุ่น 4 ประตูนะครับเริ่มต้นเลยก็คือรุ่น Entry เกียร์ธรรมดาตั้งราคาไว้ 692,000 บาทครับ และในรุ่น Entry เกียร์อัตโนมัตินะครับตั้งราคาไว้ 732,000 บาทครับ มาถึงเกรดในรุ่นท็อปกันบ้างครับ เกรดในรุ่นท็อปรุ่น 4 ประตูหรือว่า Double Cab นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือในรุ่นเกียร์ธรรมดาหรือว่า 2.4 Mid เกียร์ธรรมดาตั้งราคาไว้ 56,000 บาทครับสำหรับรถคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น 2.4 มิดเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งเป็นรุ่นที่เต็มไปด้วยออปชั่นมากที่สุดเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ ตั้งราคาไว้ 796,000 บาทครับ Wide Body แบบนี้ที่ถูกนำมาติดตั้งใน Toyota Hilux Revo ในรุ่น Z Edition นะครับ Wide Body หรือว่าโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ตกแต่งแบบนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ แต่ว่าเป็นการใช้หัวเก๋งของในรุ่น Prerunner แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน4ล้อครับ จะเห็นได้ว่าโป่งซุ้มล้อทั้งด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะด้านท้ายนะครับ เป็นของในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็ในรุ่น Prerunner ทั้งหมดครับทำให้ปิกอัพตัวเตี้ยคันนี้นะครับมีมัดกล้ามมากขึ้นนี่ครับโป่งซุ้มล้อนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับ เพิ่มมัดกล้ามเข้ามาทำให้เรานะครับสามารถตกแต่งในสไตล์สปอร์ตได้อย่างเต็มๆครับ โดยเฉพาะการตกแต่งล้อนะครับล้อออฟเซ็ตตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงออฟเซ็ตลบนะครับหรือว่าวัยรุ่นมักจะเรียกว่าล้อสุดตาราง ไปดูในโบชัวนะครับล้อสุดตารางยังใส่หรือว่ายังตกแต่งล้อในสไตล์นี้ได้อยู่ แล้วก็ใส่ได้อย่างเต็มที่ครับ คาดลายสติกเกอร์แบบนี้ที่เรียกว่าในรุ่น Racer นะครับเป็นการคาดลายสติกเกอร์รอบคันนะครับรวมทั้งการตกแต่งบริเวณสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายรวมทั้งด้านข้างด้วยครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าชุดตกแต่ง Racer เป็นชุดตกแต่งของโรงงานโตโยต้าโดยตรง ตั้งราคาเอาไว้ 21,145 บาทครับ มาลงรายละเอียดการตกแต่งภายนอกของ Toyota Hilux Revo ในรุ่น Double Cab นะครับ 4 ประตู รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุด 2.4 มิตรเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะครับ เป็นรุ่น Double Cab ครับ รถยนต์รุ่นนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์พิเศษเข้ามาหลายอย่าง นอกจากบอดี้โครงสร้างที่เป็นแบบ wide body นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Z Edition แล้วนะครับ มีการตกแต่งอุปกรณ์หรือว่าคาดลายสติกเกอร์ที่เราเรียกว่ารุ่น Racer นะครับ รุ่นนี้เป็นการตกแต่งอุปกรณ์หรือว่าสติกเกอร์จากโรงงานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือว่าแถบสติกเกอร์สีดำบนฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ชุดตกแต่งสเกิร์ตด้านล่างนะครับนี่ครับ เป็นสเกิร์ตที่เป็นวัสดุ ABS ด้านล่างนะครับ สเกิร์ตกันชนด้านหน้านะครับนี่ครับ ก็จะเป็นสเกิร์ตดีไซน์สปอร์ตเป็นชุดครอบเข้ามาบริเวณกันชนด้านหน้าอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็จะครอบตั้งแต่โซนด้านล่างนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็นชิ้นครอบทั้งหมดครับนี่ครับ นี่ครับครอบใต้ไฟตัดหมอกเข้ามา รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแถบตกแต่งเป็นกรอบพลาสติก ABS ปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็มีชุดครอบนะครับ เป็นชุดครอบที่เป็นการ์ดกันกระแทกหรือว่าการ์ดกันชนด้านหน้าตกแต่งเข้ามาในสไตล์สปอร์ต ส่วนด้านล่างนะครับนี่ครับแถบด้านล่างสีแดงชัดเจนนะครับ ชุดตกแต่ง Racer เข้ามา ก็จะเน้นความสปอร์ต แล้วก็ดูร้อนแรงด้วยครับ ออกแบบเป็นลักษณะคล้ายๆ กับการ์ดกันกระแทก แล้วก็เป็นช่องรีดอากาศในตัวครับ ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับ ก็จะติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ด้านข้างก็จะเป็นชุดตกแต่ง Racer ทั้งหมดนะครับสติกเกอร์ด้านข้างแถบสติกเกอร์ก็จะไล่ตั้งแต่ประตูด้านหน้านะครับ ประตูด้านหลัง แล้วก็บริเวณส่วนของกระบะท้ายด้วยครับนี่ครับเป็นแถบสติกเกอร์ตกแต่งที่ดูลวดลายในสไตล์สปอร์ต แล้วก็มีสีดำสลับกับแถบสีแดงนะครับ แล้วก็มีอักษรคำว่า Racer บริเวณประตูด้านหน้าด้วยครับ นอกจากนี้ที่ผมบอกไปนะครับว่ามีการตกแต่งนะครับ สเกิร์ตด้านล่างหรือว่าสเกิร์ตบริเวณชายประตูทั้ง 4 เข้ามาด้วยครับนี่ครับเป็นสเกิร์ตด้านล่างนะครับหรือว่าชายประตูล่างติดตั้งเข้ามาครับสเกิร์ตตรงนี้ก็มีการไล่สีเช่นกันเป็นสีดำสลับกับสีแดงแล้วก็ตัวสเกิร์ตเป็นสเกิร์ตสีขาวครับ ดูสอดรับกันดีนะครับ บริเวณส่วนของกระบะก็เพิ่มในตัวของสเกิร์ตเข้ามาเช่นกันนะครับเพื่อจะสอดรับกับชายประตูด้านหน้าเช่นกันครับ นี่ครับ นอกจากนี้นะครับรายละเอียดด้านหลังนี่ครับกระบะด้านท้าย Z Edition นี่ครับ Z Edition ก็คือรุ่นตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของซุ้มล้อขนาดใหญ่เข้ามานี่ครับเป็นลักษณะของ wide body ที่ผมบอกไปนะครับว่าซุ้มล้อในส่วนของตัวหัวเก๋งนะครับตัวหัวเก๋งตัวกระบะนะครับก็จะเป็นการใช้ในตัวกระบะของปิกอัพขับเคลื่อน2ล้อยกสูงหรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนะครับมาใช้รุ่นนั้นก็จะเป็น Prerunner แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน4ล้อครับจะเห็นได้ว่าโป่งหรือว่าซุ้มล้อนะครับถูกนำมาใช้ในกระบะตัวเตี้ยซึ่งพอนำมาใช้นะครับก็จะเป็นรถที่มีโป่งซุ้มล้อหรือว่าเป็น wide body ในตัวเช่นกันครับนอกจากนี้นะครับการตกแต่งแบบนี้จุดเด่นเลยก็คือเพิ่มมัดกล้ามหรือว่าเพิ่มให้รถรุ่นนี้นะครับดูแข็งแกร่งดูมีมัดกล้ามมากขึ้นเราสามารถนำไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับตกแต่งล้อขนาดใหญ่ล้อที่มีออฟเซ็ตมากๆนะครับรวมทั้งยางหน้ากว้างด้วยครับตรงนี้นะครับก็เรียกว่าเอาใจวัยรุ่นสุดๆหรือว่าโดนใจวัยรุ่นมากๆเช่นกันครับ รายละเอียดด้านท้ายหรือว่าการตกแต่งด้านท้ายนะครับฝาท้ายเป็นการตกแต่งหรือว่าเป็นการ wrap สติกเกอร์นะครับลวดลายเหมือนกับฝากระโปรงด้านหน้านะครับมีดีไซน์ที่เหมือนกันเลยเป็นชุดตกแต่งเรเซอร์เช่นกันครับนอกจากนี้นะครับด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็บริเวณมือเปิดประตูหรือว่าครอบมือเปิดประตูเป็นโครเมียมทั้งหมดครับ ส่วนด้านล่างนะครับชุดตกแต่งเลเซอร์เช่นกันนะครับเป็นการตกแต่งกรอบเข้ามาหรือว่าแผ่นปิดฝาท้ายนะครับนี่ครับแผ่นปิดบริเวณกันชนด้านท้ายเป็นแผ่นปิดที่เป็นวัสดุแบบ ABS สีขาวสลับดำนะครับเพิ่มอารมณ์สปอร์ตได้มากยิ่งขึ้นครับ ด้านรายละเอียดของกุญแจกุญแจเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับมาพร้อมกับ Immobilizer นอกจากนี้นะครับตัวดอกกุญแจยังสามารถพับเก็บได้ด้วยครับมีความทันสมัยแล้วก็สามารถพับเก็บได้นะครับพกพาได้อย่างสะดวกสบายเช่นกันครับ เอาละครับตอนนี้เราจะเริ่มนะครับปรับโหมดการทำงานเป็นแบบ standard หรือว่าเป็นการไม่พ่วงกล่องนะครับนี่ครับเราปรับมาที่เบอร์0เป็นการทำงานของเครื่องยนต์ล้วนๆนะครับว่าจะมีสมรรถนะอัตราเร่งเท่าไหร่ครับแล้วก็โหมดการขับขี่เราเลือกมาที่ normal mode นะครับทำให้เราได้เห็นสมรรถนะเปรียบเทียบกันอย่างเต็มๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดระบบนะครับ หรือว่าเปิดกล่อง Ecu shop ที่ติดตั้งเข้ามานะครับ เปิดมาเป็นเบอร์ 2 เลย เพื่อจะให้ได้กำลังแรงม้าแรงบิดสูงที่สุดนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่ามีแรงม้าแรงบิดเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาดูกันว่าตัวเลขสมรรถนะเมื่อเปรียบเทียบกับการไม่ใช้กล่อง Ecu shop นะครับ จะทำได้แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ไปกันเลยครับ ผลการทดสอบของ Toyota Hilux Revo Z Edition ในรุ่นชุดแต่งพิเศษ Racer ซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.4 ลิตร เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะครับ อัตราเร่งในช่วงออกตัว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์เพียวๆ ไม่ได้ติดตั้งกล่อง Ultra Boost นะครับทำได้ 14 วินาที และเครื่องยนต์ที่ใช้กล่อง Ultra Boost เข้าไปนะครับทำได้ 12.3 วินาทีครับ ด้านการทดสอบอัตราเร่งในช่วง quarter mile หรือว่า 0 ถึง 402 เมตรนะครับ อัตราเร่งที่ใช้เครื่องยนต์เพียวๆทำได้ 19.2 วินาทีที่ความเร็ว 117.2 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนอัตราเร่งที่ใช้กล่อง Ultra Boost เข้ามานะครับทำได้ 18.4 วินาทีที่ความเร็ว 123.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านอัตราเร่งทางยาว 0 ถึง 1,000 เมตร หรือว่า 1 กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์ล้วนๆ หรือว่าเครื่องยนต์เดิมๆทำได้ 35.2 วินาทีที่ความเร็ว 146.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่เปิดใช้กล่อง Ultra Boost เข้ามาทำได้ 33.6 วินาทีที่ความเร็ว 154.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาดูผลทดสอบสมรรถนะในช่วงเร่งแซงกันบ้างดีกว่าครับ ช่วงเร่งแซงในเมืองหรือว่า 60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆทำได้ 8.5 วินาที และเครื่องยนต์ที่ติดตั้งกล่อง Ultra Boost เข้ามาทำได้ 7.1 วินาทีครับ ด้านช่วงเร่งแซงนอกเมืองนะครับ หรือว่า 80 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆทำได้ 10.8 วินาที ส่วนเครื่องยนต์ที่ติดตั้งกล่อง Ultra Boost เข้ามานะครับทำได้ 9.2 วินาทีครับ มาดูผลทดสอบประสิทธิภาพเบรกกันบ้างดีกว่าครับสำหรับประสิทธิภาพเบรกของ Toyota Hilux Revo ในรุ่น Z Edition ชุดตกแต่งพิเศษ Racer นะครับ ก็เรียกว่าเราไม่ได้ทำการเบรก 2 รูปแบบ เพราะว่าในเรื่องของระยะหยุดจากความเร็วคงที่ 60 0 หรือว่า 100 0 นะครับ ก็จะเป็นระยะเบรกที่ไม่แตกต่างกันอยู่แล้วสำหรับการติดตั้งกล่องหรือว่าไม่ติดตั้งกล่องครับ ระยะเบรกในเมืองหรือว่าระยะหยุดนะครับที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง0หรือว่าเบรกจนรถหยุดนิ่งนะครับ เบรกในเมืองทำได้ 15.4 เมตรที่ 0.9G ครับ ส่วนระยะเบรกนอกเมืองที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เบรกจนรถหยุดนิ่งทำได้ 41.3 เมตรที่ 0.9G เช่นกันครับ ระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารเราเปิดแอร์แรงลมเบอร์ 1 อุณหภูมิเราปรับไว้ตรงกลางนะครับ เนื่องจากรถรุ่นนี้ไม่มีตัวเลขบอกอุณหภูมินะครับ เราก็จำเป็นจะต้องปรับปุ่มหรือว่าปรับตัวหมุนมาไว้ระดับตรงกลางเหมือนกับที่เราเคยทดสอบมา ความเร็วคงที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 60 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 63 เดซิเบล ความเร็วคงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 65 เดซิเบล และความเร็วคงที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ 67 เดซิเบล A ครับ
มาสรุปกันนิดนึงหลังจากที่ผมได้ทำการทดสอบกันมาเครื่องยนต์ดีเซล common rail ขนาด 2.4 ลิตรบล็อกนี้นะครับซึ่งให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดสูงถึง 400 นิวตันเมตรทำงานร่วมกันกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ วันนี้เราทำการทดสอบ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือการไม่ใช้กล่องเพิ่มแรงม้าแรงบิดนะครับเป็นการทดสอบแบบเครื่องยนต์เดิมๆล้วนๆ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเปิดกล่องเพิ่มแรงม้าแรงบิด โดยเราทำการเปิดที่ตำแหน่งสูงสุดนะครับเปิดตำแหน่งเบอร์ 2 เข้ามาเลย แล้วก็ทำการทดสอบเปรียบเทียบดูนะครับผลทดสอบที่ออกมาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ารถที่ไม่ได้ใช้กล่องนะครับตัวเลขที่ออกมาตัวเลขสมรรถนะอัตราเร่งที่ออกมานะครับก็อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยทำได้อยู่ประมาณ 14 วินาทีนะครับสำหรับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนที่เราเปิดกล่องนะครับเราเปิดกล่องเบอร์ 2 เลยว่าแรงที่สุดนะครับตัวเลขอัตราเร่งก็เร็วขึ้นนะครับทำได้อยู่ที่ประมาณ 12 วินาทีเศษๆเรียกได้ว่าต่างกันเล็กน้อยหรือว่าต่างกันประมาณ 1-2 วินาทีนะครับสำหรับช่วงอัตราเร่งทุกช่วงครับถ้าใครที่ชอบเดิมๆขับรถไม่เร็วมาก แต่ว่าชอบการตกแต่งหล่อในลักษณะนี้ ใช้เครื่องยนต์ที่ไม่ได้พ่วงกล่องมาก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการตอบสนองที่ดีนะครับอัตราเร่งที่โดดเด่นเร้าใจก็สามารถไปติดตั้งกล่องเพิ่มเติมได้ครับและจุดที่โดดเด่นของผลทดสอบอีกอย่างก็คือในเรื่องของตัวเลขสมรรถนะการเบรกหรือว่าระยะหยุดครับตัวเลขของ Toyota Hilux Revo Z Edition คันนี้มีตัวเลขระยะหยุดที่น่าทึ่งมากๆ ทั้งเบรกในเมือง 60 0 แล้วก็เบรกนอกเมือง 100 0 นะครับมีระยะหยุดที่สั้นจริงๆครับ และที่ผมบอกไปนะครับว่าผลทดสอบเบรกดีแบบนี้ เมื่อมาดูรายละเอียดแล้วล้อและยางนะครับแตกต่างจากรุ่นที่เราออกจากโชว์รูมหรือว่ารุ่น standard นั่นเองครับเพราะว่าล้อและยางได้รับการตกแต่งมาเพื่อจะไปโชว์ตามงานต่างๆสำหรับรถคันนี้นะครับซึ่งตัวเลขระยะเบรกก็ที่บอกไปว่าสั้นมากๆ แล้วก็ทำได้ดีจริงๆครับโดยทั่วไปนะครับล้อและยางถ้าเราออกจากโชว์รูมมา เราสามารถไปเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับที่ผมบอกไปว่าสามารถเลือกได้ตั้งแต่ออฟเซ็ต0ไปถึงออฟเซ็ตติดลบนะครับเพื่อจะเพิ่มขนาดของล้อหรือว่าเพิ่มออฟเซ็ตของล้อให้กว้างขึ้น ดูบึกบึนหรือว่าดูดุดันนะครับวัยรุ่นก็จะสามารถดูสเกลหรือว่าดูโบโชได้นะครับเรียกว่าเป็นล้อสุดตารางนั่นเองครับ มาดูรายละเอียดภายในของ Toyota Hilux Revo Z Edition ในรุ่น Double Cab 4 ประตูนะครับ หรือว่าในรุ่น 2.4 มิดเกียร์อัตโนมัติครับ รถรุ่นนี้นะครับมีการตกแต่งภายในที่ดูเรียบง่ายในสไตล์สปอร์ตครับ นอกจากนี้นะครับจุดเด่นๆเลยใน Toyota Hilux Revo Z Edition คันนี้นะครับ รุ่นวัยรุ่นสร้างตัวนี่ครับพวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางครับ ดึงขึ้นลงได้ด้วยครับ แล้วก็โยกนะฮะ4ทิศทางนี่ครับ นะฮะ พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้ถึง 4 ทิศทางทำให้เราปรับท่านั่งหรือว่าปรับได้ตามสรีระของเรานะครับ เราขับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนอื่นๆนะครับสำหรับชุดควบคุมพวงมาลัยพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงเป็นหลักครับ สามารถเปิดเร่งเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มสั่งงานด้วยเสียงปุ่มรับแล้วก็วางสายโทรศัพท์ รวมทั้งการเลือกโหมดการทำงานอื่นๆ ผ่านชุดควบคุมทางฝั่งซ้ายได้ทั้งหมดครับ ส่วนชุดควบคุมทางฝั่งขวาที่ติดตั้งมาตรงนี้ไม่ใช่ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าเป็นชุดควบคุมจอแสดงข้อมูลหรือว่าจอ MID บริเวณตรงกลางของมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอสีตรงนี้เป็นจอ Multi Information Display ก็จะแสดงข้อมูลต่างๆ เอาไว้อย่างครบครันนะครับ ปัจจุบันนะครับก็จะบอกทั้งอุณหภูมิภายนอกนะครับ 38 องศา อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้ที่เราทำได้อยู่ที่ประมาณ 11.2 ถึง 11.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับการใช้งานในทริปนี้ครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังบอกข้อมูลต่างๆ เอาไว้มากมาย สามารถเข้าไปปรับเซตหรือว่าปรับตั้งค่าได้ด้วยเช่นกันครับ ด้านแผงแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับมีการตกแต่งรายละเอียดที่ดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ แผงแดชบอร์ดด้านหน้ามีการฉีดขึ้นรูปแบบพลาสติกขึ้นมา แล้วก็มีดีไซน์คล้ายๆ กับหนัง แล้วก็มีตะเข็บขึ้นมานะครับนี่เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ส่วนการตกแต่งหรือว่ารายละเอียดการตกแต่งมีสีเทาตกแต่งเข้ามาบริเวณแผงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นแถบสีเทา ตัดกับกรอบช่องแอร์เป็นสีเทาเช่นกันครับ นอกจากนี้บริเวณกรอบเครื่องเสียงก็จะเป็นการตกแต่งสีดำมันสีดำ gloss black piano black เข้ามาเช่นกันครับ รวมถึงนะครับรายละเอียดอื่นๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่โดดเด่นของรถรุ่นนี้ แล้วก็ผมชอบเลยทีเดียวก็คือนี่ครับ ช่องวางแก้วน้ำทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาติดตั้งมาด้วยทำให้ผู้โดยสารตอนหน้านะครับ แล้วก็คนขับนะครับสามารถวางแก้วน้ำแล้วก็มีแรงลมแอร์นะครับ สามารถรักษาอุณหภูมิความเย็นได้อีกด้วยเช่นกันครับ ด้านรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับ ช่องด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ power outlet มาให้ถึง 2 ตำแหน่งครับ นอกจากนี้ก็ยังมีช่องวางโทรศัพท์นะครับ ช่องวางขวดน้ำแล้วก็แก้วน้ำบริเวณคอนโซลเกียร์มาอีก 2 ตำแหน่งด้วยกันครับ ด้านชุดตกแต่งเกียร์นะครับ กรอบชุดตกแต่งเกียร์เป็นกรอบสีดำตัดกับขอบสีเทานะครับ ดูสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยเลยทีเดียว ส่วนเกียร์นะครับยังเป็นแบบขั้นบันไดอยู่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ สามารถผลักคันเกียร์เข้าหาตัวเพื่อจะ shift บวกลบเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์เพื่อจะให้เราขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนรายละเอียดของเครื่องเสียงนะครับ จอตรงกลางเป็นจอขนาด 7 นิ้ว เป็นจอทัชสกรีนหรือว่าหน้าจอสัมผัสครับ สามารถรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay ได้ด้วย แล้วก็แอปพลิเคชันของ Toyota ได้ด้วยครับ ตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ที่เป็นแบบ iPhone เข้ามาได้ด้วยครับ นี่ครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ ลองเสียบชาร์จ หรือว่าลองเสียบให้ดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้รวดเร็วแค่ไหนครับ นี่ครับหลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ CarPlay ก็จะขึ้นมาบริเวณหน้าจอทันทีครับ พอขึ้นมานะครับตำแหน่ง CarPlay ของเราก็จะสามารถแสดงเป็นแผนที่นำทางได้ทันทีเช่นกันครับ สามารถเช็ครายละเอียดได้เหมือนกับ Google Map ทั่วไปนะครับ มีตำแหน่งปั๊มน้ำมันตำแหน่งร้านอาหารนะครับ แล้วก็สถานที่ใกล้เคียงต่างๆ บอกเอาไว้อย่างครบครันเช่นกันครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเล่นไฟล์เพลงผ่าน YouTube ได้ด้วยนะครับ เราเล่น YouTube จากโทรศัพท์มือถือของเรา ซึ่งจะส่งสัญญาณเป็นสัญญาณเสียงออกทางลำโพงนะครับ เราสามารถรับความบันเทิงจากการเชื่อมต่อในรูปแบบแบบนี้ได้ด้วย รวมถึงการเชื่อมต่อในรูปแบบแบบบลูทูธนะครับ สามารถซิงค์ในระบบบลูทูธได้ด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็ยังมีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆของ Toyota นะครับผ่านหน้าจอโดยทั่วไปหรือว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าให้รายละเอียดได้ดีเลยทีเดียวครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับ เมื่อกี้ผมลองเข้าตำแหน่งเกียร์ถอยหลังดูนะครับ ก็พบว่าไม่ได้ติดตั้งกล้องมองหลังมาให้ ถ้าติดตั้งมาด้วยนะครับ ก็จะสมบูรณ์แบบมากๆครับ ตรงนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะไปติดตั้งข้างนอกได้ด้วยนะครับ หรือว่าสามารถติดต่อกับฝ่ายขายเพื่อจะเพิ่มเติมในส่วนของกล้องมองหลังจากศูนย์บริการ หรือว่าจากโชว์รูมที่เราไปถอยรถได้เช่นกันครับ การตกแต่งเบาะนั่งด้านหลังนะครับ มีรายละเอียดคล้ายกับเบาะด้านหน้าครับ รายละเอียดของเบาะผ้าหรือว่าวัสดุที่เป็นผ้านะครับ ตกแต่งมาในรายละเอียดที่เหมือนกันทุกอย่างครับ และก็ตรงกลางนะครับ สามารถเปิดลงมาเป็นที่เท้าแขน แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำหรือว่าขวดน้ำถึง 2 ตำแหน่งเช่นกันครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับนี่ครับตำแหน่งพนักพิงนะครับ หรือว่าบริเวณพนักพิงเมื่อเราลองนั่งดูแล้วนะครับ เรียกว่าพนักพิงมีการเว้าดีไซน์ เพื่อจะให้รับกับสรีระของเรานะครับทำให้เรานั่งได้ไม่เมื่อยล้าด้วยครับ ส่วนความยาวแล้วก็ความสูงนะครับ ตอนนี้ผมสูง 168 เซนติเมตรยังสามารถนั่งได้อย่างสบายๆอยู่ ระยะของ legroom หรือว่าระยะของขาก็ยังมีเหลือเฟือครับ ส่วนระยะของ headroom หรือว่าระยะของพื้นที่เหนือศีรษะนะครับ ตอนนี้ผมลองเอากำปั้นวางดูนะครับ 1กำปั้นก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเล็กน้อยครับนี่ครับ เหลืออยู่ประมาณนี้เรียกว่า 170 ถึง 180 เซนติเมตรก็น่าจะนั่งในบริเวณพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังได้อยู่เช่นกันครับ ส่วนอื่นๆที่ให้มานะครับบริเวณเบาะนั่งก็จะให้หมอนรองศีรษะมา 3 ตำแหน่ง สามารถปรับระยะสูงต่ำได้ด้วยนี่ครับ ทำให้เรานั่งได้อย่างสบายแล้วก็ปลอดภัยเช่นกันครับนี่ครับหมอนรองศีรษะให้มาทุกตำแหน่งครับสำหรับเบาะนั่งด้านหลังหรือว่าให้มาถึง 3 ตำแหน่งเช่นกันครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอาใจวัยรุ่นสร้างตัวนะครับที่ผมนำรถยนต์ปิกอัพรุ่นนี้เข้ามารีวิวเป็น Toyota Hilux Revo Z Edition นะครับรุ่น Double Cab Mid Gear อัตโนมัติ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุด เพื่อนๆคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าผมได้เปรียบเทียบอัตราเร่งไม่ว่าจะเป็นการใช้กล่องนะครับเปิดใช้กล่องแล้วก็ปิดการใช้กล่องนะครับเป็นการใช้เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานโตโยต้าดูนะครับว่าทำงานได้มีประสิทธิภาพแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองเปรียบเทียบกันดู ถ้าใช้กล่องก็ไปติดตั้งเพิ่มเติมจากโชว์รูมโตโยต้าสามารถติดตั้งได้นะครับราคาก็จะเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ 14,000 บาทครับตรงนี้ก็จะมีการเคลมและก็การรับประกันที่แตกต่างกันไปต้องลองสอบถามกับทางโชว์รูมโตโยต้าดูครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้เราได้รีวิวทดสอบเปรียบเทียบให้กับลูกค้าให้กับผู้บริโภคได้ดูนะครับว่ารถยนต์โตโยต้ามีการใช้งานได้ดีแล้วก็โดดเด่นมากน้อยแค่ไหนรวมทั้งฟีเจอร์เด่นๆที่ติดตั้งเข้ามาในรถยนต์รุ่นนี้ครับ ในช่วงท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานของ CarInner ทุกท่านด้วยครับที่พยายามจะนำข้อมูลทดสอบนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะครับมาเปรียบเทียบในรถยนต์รุ่นต่างๆให้กับทุกท่านได้ทราบกันครับสำหรับในวันนี้นะครับผมในนามของ CarInner ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ